เศรษฐาหารือผอ.การท่าก่อนบินพบปะเอกชนภูเก็ต ที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมินายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยนายแพทย์พรหมินทร์เลิศสุริเดชประธานคณะทำงานด้านนโยบายพรรคเพื่อไทยนายจักรพงษ์แสงมณีคณะทำงานด้านการท่องเที่ยวนายคณาพจน์โจมฤทธิ์คณะทำงานด้านการท่องเที่ยว และนางสาวสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลและนายนิกรโสมกลางสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้เดินทางรับฟังปัญหาและอุปสรรคด้านการท่องเที่ยวโดยเฉพาะเรื่องความไม่เพียงพอในการให้บริการสนามบินสำหรับนักท่องเที่ยวโดยมีนายกีรติกิจมานวัฒน์ผู้อำนวยการใหญ่บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนให้การต้อนรับและให้ข้อมูลด้านการบริการนักท่องเที่ยวพร้อมสะท้อนปัญหาที่เกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมา ซึ่งนายกีรติระบุถึงปัญหาโดยภาพรวมที่ทางสนามบินสุวรรณภูมิต้องเจอตั้งแต่การแพร่ระบาดของโควิด -19 ที่ทำให้เที่ยวบินลดลงแต่หลังจากนี้สถานการณ์ดีขึ้นก็จะทำให้นักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามามากขึ้นโดยขณะนี้ปัญหาการขอวีซ่าของคนจีนที่เริ่มขอยากขึ้นก็จะส่งผลให้นักท่องเที่ยวเข้ามาไม่มากเท่าที่ควรจึงอยากฝากให้มีการทำนโยบายการขอวีซ่าออนไลน์เพื่อลดความยุ่งยากในส่วนนี้ นายกีรติยังระบุอีกว่าขณะนี้สนามบินได้มีการเร่งทำรันเวย์เพิ่มเติมเพื่อรองรับจำนวนเที่ยวบินที่มากขึ้นซึ่งคาดว่าจะแล้วเสร็จในช่วงปลายปีนี้และสามารถเปิดให้บริการได้ในกลางปีหน้าเพราะต้องรอให้มีการตรวจสอบและผ่านการรับรองจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องภายหลังการพูดคุยเสร็จสิ้นนายเศรษฐาได้ไปที่ตู้เช็คอินด้วยตนเองโดยได้มีการกดเช็คอินและออกตั๋วโดยสารสำหรับการขึ้นเครื่องบินไปยังจังหวัดภูเก็ตในช่วงเวลา 9:30 น.อีกด้วยทั้งนี้นายเศรษฐามีกำหนดเดินทางจากสนามบินสุวรรณภูมิไปจังหวัดภูเก็ตเพื่อพบปะผู้บริหารการท่าอากาศยานภูเก็ตพูดคุยเรื่องการขยายสนามบินรองรับนักท่องเที่ยวจากนั้นจะไปพบกับผู้ประกอบการภาคเอกชนจังหวัดภูเก็ตณโรงแรมรามาดาพลาซ่าเจ้าฟ้าในประเด็นยุทธศาสตร์การบริหารจังหวัดภูเก็ตก่อนที่ช่วงเย็นจะไปพบปะผู้ประกอบการและนักท่องเที่ยวณตลาดเมืองเก่าภูเก็ตและช่วงค่ำก็จะพบปะกับผู้ประกอบการและนักท่องเที่ยวณถนนบางลาหาดป่าตองประเด็นปัญหาและข้อจำกัดในการเปิดสถานประกอบการบันเทิงในพื้นที่หาดป่าตอง